สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องไว้ทุกคน มื้อนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงเนาะทุกคน บรรยากาศยามแลงมื้อนี้มาพากันมาเก็บเห็ดเฟืองเห็ดฟางหรือว่าเห็ดฟางกันนั่นเองนะทุกคนเนาะเอามากับเม อยู่ เฮือนเราเองแหละทุกคนอุ้ยออกหลายขนาดเก็บกินเช้าเก็บกินแลงกันยังบ่มืดเนาะทุกคน เฮาก็หากันมาแต่ดำนาแล้วก็มาว่าสิเก็บเห็ดเฟืองก็เลยอยากถ่ายให้ ทุกคนได้เห็นนำเนาะ มาเลยมาเบิ่งกันเลย มาเก็บแม่ นี่ไงทุกคนเห็นไหมเห็ดเฟือง
เก็บออกข้างกันยุ่งกัน
มาฝากนี่เนาะ บ่มีละ โอ้นี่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 ทุกคน บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดเฟืองเนาะทุกคนเนาะ เห็ด เห็ดเฟืองธรรมชาติ เกิดเองเกิดเองเก็บเช้าเก็บแลง เกิดหลายขนาดทุกคน เยอะแยะเลยจ้า แม่เขาก็ทำการเก็บเลย เก็บไปแกงเมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็เอาไปตำ เห็ดแจว
ตำทั้งขัวเลยว่า
<laughs> แม่นแม่นทั้งตำทั้งขัว คนทั้งคนก็เก็บแล้ว เยอะแยะเลยจ้า มีแต่ดอกงามๆโบเปียกที่ก็เกิดเนาะแม่เนาะ เกิดได้โบเปียกสิกะ คิดว่ามีแต่บน เฟืองซุ่มๆ
เราคือว่าปลูกนี่ปลูก
ขนาดบ่ปลูกก็ยังบ่หลายเนาะแม่ หากบ่หากมันเกิดแต่ยามนี่ได้
มาปลูกปลูกย่ำเสียเนี่ย
แม่นปลูกแต่ยามเปียกบัดยามนั้นก็บ่มี แม่ถ้าลุ่มที่จะเปิดเบิ่งแล้วบ่
แกงเพื่อนแม่มือน่ะ
นี่เห็นไหมจ้าทุกคนกำลังทำการเก็บเห็ดฟาง
เฮ็ดเพื่องนี่บ่ป้าไปตู้หลุดเปื่อยได้ไหมเนาะ
อืม
บานเนาะ
อ่าเห็ดอะไรก็คือกันแล้วเนาะแม่เนาะ
ไม่เป็นนะ
นี่ไงจ้าทุกคน เบิ่งเข้ามาเบิ่งทางพี่ก่อน
คือปิ้งไม่ได้หอมของฉันโอ้แต่ปิ้งที่นี่อยู่ทั้งคู่จ้ะ
นี่ไง ว้าว ดอกจูมบุรีอยู่เบิ่งไหมทุกคน เป็นตาแซ่บนะจ๊ะนี่ไงนี่ไง
เป็นนี่สะเนี่ยดิ บอก
ไก่ชะมันยังกับหมาชะ
<laughs> นี่ มาเบิ่งทางพี่นะทุกคน
ใช่สะ
ไก่เขามากเลย
บรรยากาศ แคมน้องคือเก่า ช่วงนี้น้ำน้องจะแดงๆอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าฝนตกจ้า นี่ ทางในนี่ก็เออ เบิ่งแม่เก็บอยู่ทุกมื้อก็ยังมีดอกบานอยู่เนาะ นี่ นี่ไงจ้าทุกคนมานี่ด้วยนี่ไง นี่ นี่ไงนี่ไง โอ้โห ว้าว เยอะแยะจังเลย
ไปเขามีโฉเขาต้องเจอ
ว้าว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  นี่ไงจ้านี่ไงจ้า
นี่อันอันอันน้อยมันเป็นยังไง
นี่คือ ห่าง ห่างเฟือง
นี่น้อยไหม
อันนี้เป็นฮัทจะเอาไว้ให้งัวกิน
น้อยคือ
บ่ให้ถึก
ผัก
ฝน
เกิดเยอะ
นี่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  เอาแล้วนะตัวอัน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนะบัด
ทุกคนลายอีลีทุกคน
<laughs>
เอาไปเฮ็ดเฮ็ดบานกันไหม
บ่เอา
เอาเลยเอาเลย
ตัวบานแล้วบ่เอาอีแม่บ่เอา
เอาเอาลงไหม
บ่แซ่บเนาะแม่เนาะ เอาแต่ดอกจุ่มไปลุยไปลุยไปลุย
ได้ก็มาหน่อยขอมาพุ่นให้กันนี่
นี่อ่ะ นี่เอาอยู่ทุกมือก็ยัง <laughs> ยังมีตัวอันเหี่ยวตัวเฮาบ่เห็นอีกเนาะ
เอามา
นี่แม่ไข่นี่เป็นบ่เป็นไข่เป็นไข่เลย
อืม
มาเอาไหมนี่
กินไปเหยียบเบิดเหรอ
โอ้กันเหยียบทุกมือ ขึ้นมาเหยียบทุกมือเลยนี่
นี่มันกินที่ไหนกัน
เอาไปล่างโสมแล้วให้มาโสม
มันเต็มไปว่ามันเต็ม เต็มไปว่ามันเต็มตามมันเต็มไป
นี่ทุกคนหลังจากที่เราเก็บไปแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ได้ประมาณนี้ ได้กระมังหนึ่ง <laughs> ได้ซ้ำหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
มันเห็นน่ะ
อืม เราจะเอาไปแกงเนาะทุกคน ทุกคนมีแบบ
กินได้แบบ
แบบว่ามีแบบแบบว่าต้องเฮ็ดแบบเมนูอีหยังแหน่แนะนำหน่อยเด้อทุกคนเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินแหน่นอกจาก ขัวแล้วก็แกงตำแจ่วนอกจากเท่านั้นซื่อๆผู้ใดมีเมนูดีๆก็แนะนำเฮาหน่อยเด้อทุกคนว่าสามารถเฮ็ด สามารถแต่งกินอีหยังได้แน่เฮ็ดเฟืองนี่นา เพราะว่ามีแต่แกงกับขัวกับหยังเขาก็เริ่มเบื่อเลยเนาะทุกคนเพราะว่าเขาก็กินหลายมื้อแล้วเพราะว่าหลายเติบแล้วหนนะอืมทุกคนมานี่มานี่พี่มานี่ หมักคุ้งหมักคุ้งอีแม่นี่ เบิ่งแม่ต้นต่ำๆหนึ่งเป็นหลายหลายเบิ่งไงนี่ นี่เห็นป่ะทุกคน
ไก่ถูกละ
<laughs> นี่หมักคุ้งยายเบิ่งแม่หมักน้อยๆเป็นหลายๆคลิปของเฮามื้อนี้ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ
เอาเฮ็ดได้ใจบัด
เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย